เลยเด้อจ่องเลยไอ้บิ๊กเริ่ม จับบายังจ่องเลยจ่องตาจ่องตาเลยเด้อ คอยลง
เป้า วันนี้ไปฮะเขาหนีไม่ใช่
ยังมาแตนมาว่าต่อ
บอกว่าจะทายตัวนี้เป็นเห็นยัง
อีนี่แตนมันอยู่ในเสือ
บอมเพิ่ง
แม่ใช่ปะ
ต่อตะแนน
เห็นไหม สวัสดีครับผมแบก ผมแบก ทรงใหม่หล่อเกิน ตอนตัดผมผมก็บอกช่างอยู่นะท่านผู้ชมว่าตัดผมจังใดก็ได้บ่ให้มันหล่อ แต่พอช่างมันตัดออกมาดูท่านผู้ชม ก็ยังหล่อเท่หล่อเท่คือเก่า สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านโสภณานะเห็นไหมท่านผู้ชมข้างหลัง เป็นบ้านใหม่ของโสภณาแต่มันยังไม่แล้วคือตอนนี้ผมก็มาถ่าย MV เพลงใหม่นะเอ้ยทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ย เพลงเก่าไปท่านปล่อยทำไมจะถ่าย MV เพลงใหม่อีกแล้ว อันนี้มันเป็นเพลงแบบ ซอฟไว้นะท่านผู้ชมเพลงนั้นบ่ดังก็เลยปล่อยเพลงนี้ทับ ซอฟไว้ไงอันนี้มันเป็น
เพลงคอย
โอ้อันนี้มันเป็นเพลงของบิ๊กป้อมนะท่านผู้ชม
ป้อมนะ
เป็นเพลงบิ๊กป้อมที่จะปล่อยประมาณวันที่ได้ปล่อย
วันที่8
วันที่8นะท่านผู้ชมเพลงผมปล่อยวันที่6เพลงเขาปล่อยวันที่8ต้องท่าติดตามนะท่านผู้ชมเพลงนี้ผมได้เป็นพระเอกผมก็การันตีให้เขาเลยนะก็ไม่หลุดประมาณ20 หา 30 ล้านวิวเพลงนี้เพราะว่าผมเป็นพระเอกนะ เพราะว่านางเอกก็แบบ งงนะบิ๊กป้อมไม่รู้ว่ามันไปซอกมาแต่ใส่นางเอกคืองามแห้งนะท่านผู้ชมงามแห้งเดี๋ยวผมจะถ่ายนางเอกให้ทุกคนเบิ่งนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนางเอกมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เอากูถ่ายนางเอกอะไร โอ้นี่ก็คือนางเอกนะท่านผู้ชม คือสิดีใจเนาะแบบได้ถ่ายแบบใกล้ชิดกับบิ๊กใหญ่นะ ดีใจบ่
อดหัวบ่ได้
อีหยัง
อดหัวบ่ได้
นี่คือนางเอกเพลงใหม่บิ๊กป้อมนะท่านผู้ชม
ยังไม่บอก
ไม่ผ่าน
ข้างล่างนั่นบ่
แสดงบ่ผ่าน
ข้างล่างอาจจะเอาอยู่แถวนี้เพราะว่ามันให้บักเห็นบางแลนมาเลย
สองไม้ใส่ สองไม้ใส่
ลบไปหุ่นเด้อลบ
แฟนข่อย
โอ้ โอ้เท่าไหร่ เท่าไหร่
เป็นเพื่อนในเฟซกันแล้ว
โอ้ก็เลยแบบดีไปเลย
หูจักอันนี้คนหูจักของแฮล VVK
โอ้
เป็นคนบ้านเดียวกันกับแฮลก็เลย
เดี๋ยวไปนอกเลย
งานก็เลย
มีคนมาแล้วสินะ
ก็เลยเห็นเราน่าจะลิงกับกล่องได้บุคลิกท่าทางก็เลย เอาเรามาถ่าย
ยุดก่อนยุดอยู่นี่ยุดอยู่นี่
บ่ธรรมดาได้ประวัติ
โอ้
จักกันได้
ว้าวว้าว
จักกันหลายไลฟ์แซดแต่ก่อนโทรหากัน
ไปขับรถเลย
แต่เรากับบ่มีใจแม่นบ่
สินถอยมาแต่พุ่นเด้อ
ก็เลยแบบเอามาแสดงเลยซะ
อยู่ก็เสาไปพุ่น
บ่แม่นตัวละมาว่าเออเพลงนี้มี Bigyai เด้อก็เลยแบบตั้งใจฝากมาเลย
ว่า ตัวเรา
ตัวว่า
ว่าสิมาเฮ็ดบุญอยู่วัดบัดกลาง <laughs> ซื้อน้ำมาแพ็คนึงแล้วก็โอ้ไปวัดก็ไปวัดเออไป
ไปเนาะ
เอาท้ายเอาไปนี่
เห็นทางหลัง
ประมาณนี้มั้ง
ห้องเลยเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวจับสิ
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวออกมาเลยออกมาเลย
ตอนนี้จะถ่ายสางนางเอกมากู้สลิปนะท่านผู้ชม
บ่ถ่ายถ่าย
เอาเลยมา
เอาเลยเหรอ
โอเคนางเอกเข้ามา
เก็บเครื่องพอเก็บเครื่อง มึงกระถาเปิดตอนช่วยทางสั้นตี ไปกระสต๊อกไว้
เก็บเครื่องต่อไปเก็บเครื่องต่อไปเอาไม่เถิงเอาไม่เถิงเอาไม่เถิง
ตากไหม
ตากไม่ตากไม่
เก็บเองตากเอง
คือสิบได้แล้วไงนะท่านผู้ชม นี่ตาก็มาเฝ้าอยู่กับแม่เนาะจะมันห่วงแท้ๆเนาะ จะมันห่วงข่อยแท้ๆเนาะ
บ่ได้มาเฝ้าเพิ่นมาถ่าย
ห่วงข่อยแท้ๆมันสิมีสากจูบน้ำนี่บ่ได้ยินบ่เมื่อกี้นี่ได้ยินบ่
บ่ได้ห่วง
มีสากจูบสิเป็นหยังหน้าตาจูบได้บ่
ยัด
ฮะ คันมีสาก
เกม
อ๋อ
ไป
เก็บเครื่องต่อไปเก็บต่อไปเก็บเครื่องโอเค
ไปเกม
เอาเลย
บ่
โอเคเก็บเครื่องพอก่อนพอก่อนหนามาวันนี้
สิไปใส่
บิ๊กครับกระเป๋า ไปนะเขานี่ไม่ใช่
มันแดนมาต่อชุด
ถ่ายสีมันเห็นยัง
แต่มันอยู่ในเสือ
บอมเบิ้ง
แม่ใช่ป่ะ
ไม่ระวัง
ไปกลัวคนที่ไม่เนี่ย
แม่แน่แม่แน่
โอ้ยเนาะซื้อแรกเพิ่ง
ตอนนี้ก็เป็ดตด ตอนนี้ก็
ไปแล้วตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวบิน
อุ้ยสัตว์
กูเผิงหน้า
ต่อ
อีกจะพอแล้วหอนโอ้ย
เซตต่อดำอีกแล้ว
เอาอะไรไว้เอาพริกใส่พริกใส่
ตัดมือตัดมือตัดมือ
ตัดมือ
ตัดมือ
เอามือมามือมา
คือไฟไงคือไฟ
ใส่ยังวะ
ต้มน้ำต้มน้
ยาดมเอายาดมตัวหนามันผ่าบ่
อ่อนไอ้ตัวดำอีก
เอายามองมาห้า
ปวดที่ปวดดูแล้วตรงเสือเนี่ย
หนามันไล่มันออกเดี๋ยวไล่มา
ทางได้อยู่ตอนมากใช่ไหม
มันต้องได้เอาไล่ออก
บอ
จับไปมันสิแดงถึงแขนกูนี่
นี่อันนี้ยืนไว้ได้
เอา
ดึงปุ๊บปั๊บเลยประเดี๋ยว อันนี้เป็นแสดงกินเก็บ
อ่ะตอนนี้สี่นี่ยัว
ผมก็ไม่รู้นะว่าใครปล่อยต่อมา เจ้าฮะแหละ
กูบ่ได้ปล่อยคันขอปล่อยขอปล่อยเสือ
<laughs>
โอ้ปล่อยเจ็บสิหรอกปล่อยตาย
ต่อท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ดู
เอาต่อตอนไหน
เห็นไหม
ต่อตอนไหน
ไม่ต่อตอนไหนกำลังสิหอมขมับจังทีนะ ข้าวหนึ่งหลุดเอากูแล้วกว่าแมนแล้วแมนแล้วนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนี่ไข่เลยนี่นะนี่
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อที่พามาลำบาก
โอ้ยเพลงกับประดังยังไม่ต่อตอนกูอยู่เว้ย เกี่ยวแล้วเว้ยคันประทายเพลงนี่มันกับประดิษฐ์ต่อเนี่ย
นางอยู่นี่นะงามนี่แซมเขามานี่สิ
มา
นางเอกเป็นกลางก่อนจะไปเปลี่ยนเสือไหม ไปหน่อย
โอ้ยเสือ
อะไรจ้า
ตาเอากระเป๋าไหม
โอ้มึงจับจะได้ยังเบิ่งมือนี่ติ้งเลยเลย
ตา มา
โอ้ยเป๊เอ้ย มันยืนมาได้
มันอยู่นี่สิ
เสือเลย เสือเอา
นางเอกจับมาหน่อยนะ จับหน่อยนะ
มีเลือกมางามๆหน่อยกับบ่เนาะ
โอ้ยนี่มานี่นะจับมันหน่อย
มาฝังดังใน FC ไปหน่อยไล่เด้อ
จับไปสิประมาณโอเค
ตา เสือเอาเสือ
ตาละว่า
เพลง
ไม่แต่นหลบเลย
โอเค3 2 1 action
ดีได้แล้ว
หยอกกันไป
ตา ตา
โอเคโอเคถอยกลับเพื่อนโอเค แนมหนักกันแน่แนมหนักกันแน่
เนี่ยหัวเนี่ย กัน
ไปเปนี้ไปเปนี้มานี่
สนใจ
ยางกับไปยางกับไปทุกอย่างกับไป แนมหนักกัน ว่า
ตา
ขวดมือ
มือกู
ได้ พ่อมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
คือมีน้ำอยู่ในมือนี่
สานี่ไอ้เดียหอมหอมหัวได้สานี่ไอ้เองอยู่บนหอม ได้นะ
สีสากหอมได้ยินบ่มือกล้อง
เฮ้ย จนได้โตโตอีก
สีสากหอมมือกล้องได้ยินบ่
วันนี้
เบิ่งนะผู้ชมเบิ่งมือนี่นะเบิ่งมือนี่นะติ้งไปเลยนะ
ไป
โอ้ยแสงสื่อตี
แสงซื้อนี่เงาซื้อ
มือกล้องมาใกล้ๆนะมือกล้องนี่
ตัวนี้จะสังเกตเบิ่งเนาะ
โอ้ยเจ็บมือนะท่านผู้ชม
ตัวนี้เข่าเนาะ
ไม่เจ็บหรอก
ตัวนี้เข่าจะเบิ่งเสียงก็หัวเด้อตัวหัวตอนจะเข่าจะให้ตัวนี้เบา ให้มันสินะ
โอเค
เอาถอยหลังซะ
เอาถอยหลังบ่
เป็นไงมาอยู่หนึ่ง บ่ โอเค
ตาน้องยิงมา
ใช่เองอะไร
โอ้ข่อย
ถ่ายอีตาของเจ้า
ตอนนี้แหละ
เจ้าถ่าย
ถ่ายแล้ว ถ่ายไลน์เลย
ไม่ใจยังสีละสุดแล้ว ถอยหลังมาเนาะ
เสียงในยูเลย
นะ มา
กำแบบเลยนี่
แนมหนากันก่อนเด้อแนมหนากันก่อนมาอยู่ จะคอยตามลงเลยจะให้เส้นจะให้รักษาเส้นให้มันอยู่ในหม่องเก่าตลอดเด้อ
มันเที่ยวมันเก่งด้วย
ยิงไปเลยยิงไปเลย
เบิ่งไหนเบิ่งกล่องมุมกล่องเด้อ
ไปแล้ว
เพราะว่าเขาจะยืดหากันเด้อ 1 2 3
ยืดจีวะง่ายบ่
เอาเขาประมาณนี้เขา ประมาณนี้ ประมาณนี้พ่อเด้อ
เบิ่งเมียมึงเบิ่งเมียกูหนาครึ่งอยู่หั่น
เฮ้ยว่าจำ
เชฟเมียก่อน
ประมาณนี้เด้อประมาณนี้ได้เป็นสั่งคัน แล้วจะเอาให้มันเดี๋ยวมันอยู่ห่างกันประมาณตรงนี้เด้อ
อันนี้ต้องใช้ตัวช่วยนะ
ประมาณตรงนี้ เจ้าตัวยังห่าง
ยืนดี
ก่อน
มันสีหอมนะผักหรือหอมยังนี่คือเอาหนาเส้นกัน
ซื้อที่บ่
ฮะ
สูงเนาะ
สูงเนาะ โอเค ไปหนึ่งเด้อ สาม แนมหน่อย3 2
อยู่ก่อนอยู่ก่อนสามลอง
3
เอามือขึ้นนั่นป่ะนี่
เอามือขึ้นมา
เอามือมันขึ้นแล้วนี่
เอามือขึ้นปุ๊บแล้วก็เอาหน้าเขาปุ๊บพอสำนั่น โอเคเด้อเอาได้นี่เอาได้นี่ สุกไปหนึ่ง
อยู่ก่อนอยู่ก่อนกูหัวก่อนมาหนึ่ง
ว่าหรอว่าปล่อยมันมา
เอาผ้าหัว
ขอบุญคิดอีหยังเจ้าทายโหลด
จะบ่คิดค่อยคิด
โอเคตรงนี้ เด้อเด้อ
ผมบิดจองผู้สาวแล้วป้า
1 2 3 action เข้าเลย โอเคแป๊บนึง จะหูซื้อแบบมันคืออยู่ไกลเว้ย
จะได้จังสิอยู่เนี่ย ผมยิ้มมาถึงนี่เด้
แบบเอ็นใจอะนะ
เย็นใช่มันมวนนะ
นี่ตรงนี้เข้ามาอีก
เมื่อกี้แหละ จะจับเอานางเอกเขามากก็ได้ถ้าจะมาถึง
ตาเขียว
เอ้ากล่องเขาไปใช่ปะ
แล้วไม่สู้
เอาเลยมาเลยป่ะ ถ่ายนี่ตาเจ้าตาเขียว
ด่วนนะได้
มันสิถ่ายจังไดเดี๋ยวนี้
ดูนะท่านผู้ชมตอนนี้เกิดสายรูปเริ่มซีนนะ
ซีหนึ่งบ่
ซีหนึ่งก็เลย3 2 1 action
ตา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  เบิ่งกูมีสิจูบผู้สาว
เอากลุ่มเขาเหรอบ่ เขาเราสุก
เขาประจำ
เขาบ่จำเขาบ่จำมาไหม
เจ้าขอจำได้ป่ะ
ให้มัน เบิ่งก่อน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 
ตา ฮะ ตาอยากหาย
โอ้ย
อยากหายบ่มี
มันเป็นแบบ พอยังไงแบบเพื่อนเพื่อนเลยนะแต่ว่าเจ้ามาอยู่
โอ้โห
นี่นะ เอาไม้วันหนึ่งซุกเอาไม้วันหนึ่งเด้อ
จะหน่อยหายรถเด้
เอาเด้อขอสินับเด้อเอาไม้วันหนึ่งเด้อ ไม้วันหนึ่งครึ่งครึ่งใหม่มันอยู่ครึ่งกลางเลย โอเคกดได้ก่อนได้ก่อน3 2 1 action ไปเลย
มีความสุขนะยิ้มจังหน่อย
Action cut ได้ละ เบิ่งเมียไปเนาะที่ว่าแบบบอซีเรียสนะ
จิเลียดแหละ
อันนี้ผมแบบ
ซีเรียสแล้วนี่
แสดงลิ้นเฉยๆนะท่านผู้ชมปกติผมก็เอาเลย เบิ่งนี่นะมือนี่นะ ไข่บักใหญ่นะ
มาไอ้มุมหนึ่งเด้อหากัน ตัวมันมีมูดิปอมมีมูดิ
ท่านผู้ชม คือตอนนี้จะไปถ่ายฉากตอนปั้มนางเอกนะดู ตอนนี้มือผม มันติ่งไม่ได้เลยนะ ดู ต่อมันไปอยู่ในเสื้อ
แกเสียบัตรด้วยนะปอบ
โอ้มันยังไง
นั่งเด้อนะ
ตัวนี้ให้ข่อยเบาเด้อตัวนี้เด้อไอ้บิ๊ก
จังไหน
แม็กพอปั๊บ
ไม่
วางหัวต่ำนะ
กูบริสูงปานนั้น นี่ก็คือนางเอกไงท่านผู้ชมอันนี้เป็นการแสดงแต่มือแรงเราจะแบบแสดงสมจริง
ไปทางไหน
แดดลองตา
จะได้นี่แม็ก
ไปเลยไปนึง เด้อเด้อ3 2 1 action
เออจับมือก่อน เดี๋ยวเลี้ยวบังหน้ากัน
เดี๋ยวหนากันนะเอก
จ่องเลยเด้อจ่องเลยไอ้บิ๊กเริ่ม จับบายังจ่องเลยจ่องตาจ่องตาเลยเด้อ คอยลง
โอเค ไปละ
โอเค
ไป
ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็ถ่ายเพลง Big Pom เสร็จแล้วนะ ผมก็จะขอจบคลิปไว้ชำนี้เพราะว่าดูมือผมท่านผู้ชม เบิง ต่อตอด เพลงไม่ดังแต่เสือกต่อตอดอีก จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะขอบคุณที่เบิ่งจนจบ